สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 2 มิถุนายนปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับลาว VIP ตัวเด่น9กับ2 1กับ4 90 91 92 94 95 97 20 21 22 24 26 27 29 นะคะ 926 692 142 แล้วก็ 492 เนาะจับคู่ลุ้นก็ 2992 2112 4994 4224 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืม เราพัฒนาเรา VIP เราเฉพาะกิจเด้อสามัคคีกับสามัคคี V นะคะ แต่วันนี้มันมาใกล้เคียงกันนี่ก็จับอันนี้เลยเนาะต่อไปสามัคคี V 1กับ4 3กับ6 10 13 14 16 40 41 43 46 714 360 136 146 จับคู่ก็ 1441 3663 3443 1661 เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะจับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเดี๋ยวเพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ